สวัสดีค่ะทุกคน ลำนำจากละครเรื่องกระเช้าสีดานะคะ
ต้องเปิดตัวแบบรำนำ
อุ๊ย ตอนนี้ลำนำกำลังแบบ เติบโตนะคะทุกคนพัฒนาการของตัวละคร ใครได้ดูละครบ้าง ยกมือหน่อยหรือกดหัวใจมาก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าเหมือน ผีบ้าไหมคะทุกคน <laughs> เมื่อกี้ก็แบบนั่งดูละครไปแล้วก็ อ่านทวิตไปด้วยเนาะ มีอันนึงอะที่อ่านแล้วก็ตลกอะทั้งตลกแล้วก็แบบว่า ชอบอะไรอย่างเงี้ยคนก็วันนี้ด่าลำนำกันเยอะไหมคะ
มีคนไปแจ้งตำรวจด้วยนะ
มีคนแจ้งหัวตลกมากเลยอะน่ารักอะตลกอะวันนี้คุณแม่ก็คือฟาดมากวันนี้แม่ก็คือฟาดมากจ้า คุณน้ำพิงนะคะ ก็คือฟาดสุดๆไปเลย ดีจ้าลำน้ำร้ายมาก เล่นเก่งมากขอบคุณค่ะ สวยเล่นเก่งมากขอบคุณค่ะ ร้ายร้ายใช่ไหมคะ จริงเหรอแซนดี้ใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะทุกคน <laughs> อุ้ยผมบอกน่าสงสารด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ยคนดูต้อง1,600แน่หูยในไอจีไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้นะอุ้ยตื่นเต้นน่ะ แล้วพอดีบทแตกสุดยอดขอบคุณมากเลยค่ะ ลำนำคือร้ายมากแม่ โอ้ยพี่หนุ่ยสวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณมากเลย พี่หนุ่ยจาก The Clinic นะคะ ยิ่งแสดงดีมาก พี่แคทบอกไลฟ์ไม่ไหว จะไปจบที่ตรงไหน อาทิตย์หน้าติดตามดูบอกเลยว่า มันจะสนุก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 ขึ้นมากๆกว่านี้ แต่ว่ามีอะไรมาให้เล่นด้วยทุกคน วันนี้เรตติ้งของละครกระเช้าสีดา เอ้ยเมื่อวานเรตติ้งของละครกระเช้าสีดา อยู่ที่ตืดตืดตืดเดี๋ยวนะ อยู่ที่เท่าไหร่นะ 4.8 มั้งคะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
ถ้าดูโลก50ชั่วโมงอะ
เดี๋ยว อยู่ที่เท่าไหร่นะ ทุกคนรู้ไหม อยู่ที่เท่าไหร่นะเรตติ้งเมื่อวาน เรตติ้งเมื่อวาน ที่จริงคือปังขอบคุณมาก อุ้ยมีคนแบบอยากข้ามไปวันพุธเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนดูคุณกินได้ชอบตัวเองบ้างไหมคะ <laughs> ก็
ขำ
ขำค่ะ มันมีซีนที่แบบว่าที่ลำนำบ้าคลั่งอะค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียง แล้วก็เหมือนแบบหลอนน่ะหลอนน่ะ ได้ยินเสียงอำพลละตีน้ำพิงหัวเราะอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะ <laughs> ตลกมากเลยอันนั้นน่ะคือแบบขำเสียงหัวเราะแต่ละคนมาก คือตลกทุกคนค่ะทุกคนขำสะใจมาก ชอบมากค่ะมากจริงทุกคนตลกอ่ะ 4.8 ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะกินมีที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่เขาส่งมาเป็นรูปเลยอะค่ะ เป็น artwork มาว่าได้เรตติ้งเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันว่าพรุ่งนี้เรตติ้งตอน EP 10 ได้เท่าไหร่กัน ให้ทุกคนเดาดีกว่า มาเล่นเกมกันดีกว่า ใครเดาถูกบ้างว่าพรุ่งนี้ละครกระเช้าสีดา EP 10อะค่ะเรตติ้งเท่าไหร่อะทุกคน มันจะแบ่งเป็น 4 อันใช่ไหมมันจะมีแบบเรตติ้งทั่วประเทศ วันเมื่อวานเรตติ้งทั่วประเทศคือ 4.8 เรตติ้ง แบบ rural อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบ rural ที่แบบว่าเป็นต่างจังหวัดกับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเดากันดีกว่าว่าพรุ่งนี้จะได้เท่าไหร่ ทุกคนว่าพรุ่งนี้ได้เท่าไหร่ อุ้ยพี่แซนนี่มากเลย พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ อุ้ยคนบอกสวยตากี้ขอบคุณค่ะ อุ้ยมีคนบอกมาแล้ว 5.0 แน่เบย ตัวจริงหวานมากอ่อนนุ่ม 5 up แน่นอน พี่แกบอก 5 up แน่นอน คนดูอินกับหนังมากใช่ไหม อุ้ยมีคนบอก นี่มีได้ 4.8 EP 9ใช่ไหม EP 9เออใช่ มีที่มันเป็นรูปปะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีหรอ ลองดูใน IG อ่ะ
เจ๊ได้ส่งให้ปะ
ไม่แน่ใจว่ะ พี่อะมีในไลน์แต่ไลน์มีในนี้
งั้นเดี๋ยวขอดูหน่อยจริง
นี่มีคนบอกว่า9โอ้โห9เลย
โห เราจะทำลายทุกสถิติของในประเทศทั้งหมด
9 กระโดด โอ้ นี่มีคนบอก 5.7 อะไรอย่างงี้ด้วยนะ มีคนบอก 5.6 พี่แกใช่พี่แกทวิตอันดับ2แบบนานมากจริง
เอานี่ไงเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน ดึงดึงของพี่นุ่นมาดู ของแฟนนี่นะคะ อย่างของวันนี้ของเมื่อวานผลก็จะออกมาวันนี้ใช่ไหมคะ
ของเมื่อวาน
ก็คือ
โห10
4.8 คือแบบทั่วประเทศ แล้วก็ถ้าเป็นอันที่เป็นแบบปริมณฑลกับกรุงเทพเนี่ย กรุงเทพปริมณฑลก็อยู่ที่ 4.5 ต่างจังหวัดมันจะเป็นแบบว่า ถ้าต่างจังหวัดที่เป็นอะไรนะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นเขตเทศบาล
เขตเทศบาล
เขตเทศบาลเมืองคือในเมืองเนี่ยก็คือ 3.8 แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่เป็นนอกเขตเทศบาลเมืองก็คือ 5.2 ก็เราก็จะเอาแบบทั่วประเทศแล้วกันเนาะเราเอาแบบประหมวดทั่วประเทศก็คือ 4.8 งั้นทุกคนว่าพรุ่งนี้ของ EP 10อะจะเท่าไหร่อะของวันนี้จะเท่าไหร่มาช่วยกันลุ้นกันดีกว่า ถ้ากินนะ เมื่อกี้กินเดาก่อนน้อง กินว่าน่าจะ แอบปิดฝานี้หน่อย
เท่าไหร่ดี
กินอยากให้ได้แบบ 5.5 อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไหม
อ่ะขอ 5.7แล้วกัน
แอบ 5.7 โอ้โหเยอะมาก
โหโอ้
5.7 นี่ 5.5 จะได้ไหมเนาะ มีคนบอกโห 7.9 ค่ะ เลขสวย
โห
เอา5ขึ้นไปเลยเนาะจริงๆอยากได้6เลยค่ะ คือแบบอยากได้6เหมือนกัน เนาะอยากให้แบบขึ้นอ่ะ เพราะมันจะขึ้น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 ไปเรื่อยค่ะ จริงๆทุกคนแล้วอาทิตย์หน้าก็จะแบบ จะสนุกขึ้นด้วย ใครที่ตามว่าเฟอร์รารี่จะมาเมื่อไหร่ ต้องติดตามดูว่าอาจจะมาอาทิตย์หน้าก็ได้นะคะทุกคน
ขอตอน 12แล้วกันมาตอน12มาตอน 12 เฟอร์รี่
ก็ ไปใส่ของก็อาทิตย์หน้าไง
แม่ เดี๋ยวรอดู
นี่มีคนบอก 5.5 อุ้ยบอสน่ารัก อุ้ย10เลยเหรอคะ มีคนทาย10อ่ะ มีคนทาย 5.3 อุ้ยแฟนคลับจากหลวงพระบาง สวัสดีค่ะ
7.3
7.3 ไปเลยห
โห
ู
นี่เราประสานเสียงเหมือนแบบ
โอ้ยพี่นุ่นอันดองพี่นุ่นพี่นุ่นว่างไหม พี่นุ่นว่างไหมคะเรามา พี่นุ่น พี่นุ่น <laughs> เรียกว่าไงนะพี่นุ่นเรามาไลฟ์กันแป๊บหนึ่งไหมคะ
เมาเมา
กลัวแบบพี่นุ่นไม่ว่างงั้นเดี๋ยว request พี่นุ่นไป ทำยังไงอ่ะลืมอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยทำไงอ่ะ อ๋อต้องบวกคนเข้ามาเดี๋ยวอินไว้พี่นุ่นดีกว่าทุกคนจะได้แบบ เจอพี่นุ่นแต่ไม่รู้พี่นุ่นว่างไหมนะลองอินไว้ไปก่อนนะไม่ว่าง อยากตบลำน้ำมาก พัวตบให้ค่ะ
ขอตบไหม
<laughs> มีคนเอา 8.5 โห 8.9 ไปเลยค่ะโหจาก5เป็น 8 5 6 7 8 ขึ้นไป3เนาะโหสุดยอดเลย คุณน้ำพิงพี่นุ่นเข้ามา ลำนำกับชีวิตจริงคนละแบบใช่ค่ะใช่ <laughs> ชวนพี่นุ่น
อันยอง พี่แบบกระเซิงมากเลยอะ
พี่นุ่น
สภาพดิ ยังไงลำนำ
คุณแม่วันนี้ชุดคุณแม่ฟาดมาก
แต่จะบอกว่ากินสวยมากเลยอะ
อุ้ยแม่
สวย
ตรงไหนคะพี่นุ่น
อ่ะอ่ะ
ไอที่มันเป็นผม
เดี๋ยวนะ ผมพี่ก่อน อ่ะแถวนี้ก็ได้
พี่นุ่นอยู่บ้านเหรอคะ
อยู่สมุย
อ๋อหนูก็ว่า อุ้ยสวยจังเลย
อยู่สมุยก็เลยแบบมาอะไรเล่นๆวุ่นวายไปมา
อืม หูพี่นุ่นพี่นุ่นเข้ามาจากที่แบบว่าคนดูของหนูแบบว่า 1,000 น้อยๆพี่นุ่นเข้ามา 8,000
เดี๋ยวนะ
บ้าไปเลยอ่ะหนูอ่ะ
พี่หาที่ตั้งก่อน
พี่นุ่นหนูฮาซีนนี้มากเลยอ่ะซีนที่หนูเป็นบ้าอยู่ในห้องอ่ะแล้วที่เป็นแบบว่าภาพพี่นุ่นพี่คอเดียแล้วก็อำพลขำอ่ะ
ที่ไหน ตั้ง
หนูไม่ดูหน้าตัวเองเลยอ่ะหนูนั่งขำเสียงแต่ละคนที่ขำ <laughs> เสียงก็ตลกมากอ่ะ
ตอนถ่ายพี่ก็ขำกันนะขำกันอะ ไอ้อะไรยังไงนะ นี้
เออตลกดีอะอันนั้นน่ะฮาดี
กรีนพี่เห็นกรีนเล่นมันพี่เหนื่อยแทนกรีนเลยอะ
จริงเหรอคะเดี๋ยวพี่นุ่นก็ไม่เบาของพี่นุ่นก็แบบว่า
ฮะ
ดีมากอ่ะ หนูร้องไห้ซีนนี้เลยอ่ะพี่นุ่นซีนที่แบบที่พี่นุ่นบอกไว้ว่าแบบซีนที่แม่ไปขอร้องอ่ะแล้วกราบเท้าอ่ะที่กราบขอร้องพี่นุ่นอ่ะนั่งดูกับน้องคือนั่งซับกระดาษทิชชู่กันใหญ่เลยอ่ะ
เออ แต่ตอนถ่ายพี่ก็ชอบมากนะจำได้วันนั้นเขาถ่ายสองเทค ว่าแบบแคบได้ๆอะไรเงี้ย ชอบของกับกรีนกับแม่ก็ดีอ่ะพี่เจี๊ยบดีเนอะดีจังเลยอ่ะ
คุณแม่เล่นดีมากเลยอ่ะ
ดีมาก
ดีแบบดีมาก
ตลกอ่ะไปถ่ายทวิตเตอร์ก็ขอบคุณนะคะ
ก็โอเค พอได้
เป็นไงบ้าง
คิดถึงอะคิดถึงคุณน้ำพิงมากเลยค่ะไม่รู้ตอนนี้เล่นสเก็ตเป็นไงบ้างหนูยังไม่ได้เล่นสเก็ตเลยอะเพราะฝนมันตกอะ
พี่ก็ไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้มานี่แต่ว่าเอารองเท้ามาด้วยนะเผื่อมีที่เล่นแต่ว่าก็ยังไม่ได้เล่นเลย
แล้วฝนตกไหมคะที่สมุยอะ
เนี่ยเพิ่งตกไปนิดเดียวแต่ตกน้อยนะอากาศดีสบาย
อืม <laughs> ที่กรุงเทพอะเริ่มหนาวนะคะพี่นุ่น
หนาวจริงๆใช่ไหม
หนู จริงจริงหนูวันนี้หนูไปนั่งกินข้าวกับแม่ตรงแถว ท่าเออไม่ใช่มันเป็นแบบ แม่น้ำอ่ะก็คือนั่งแล้วคือลมเย็นแบบ
อ่า
ลมเย็นเลยอ่ะโอ้ดีอากาศแบบดี
แต่ที่นี่ก็สบายนะสบายเลยแหละไหนวันนี้ขออ่านคอมเมนต์หน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอ๊ะ
ใครชอบฉากไหนกันบ้างคะวันนี้ นี่จะอ่านทันไหมเนี่ย
เอ๊ะทำไมไม่มีคอมเมนต์
อืม
<laughs> หนูหาคอมเมนต์เองไม่เจออ๋ออันนี้
เออเออ แล้วกิ นมาทองหล่อบ้างไหมอ่ะ หืม
วันนี้หนูเพิ่งไปสุขุมวิท20ค่ะไปนวดตัวมาค่ะพี่นุ่นปวดตัวก็เลยแบบไปนวดนั่นนี่เนี่ยพอดีหนูมีแบบ นวดแบบที่แบบหนู รู้จักที่อะไรเงี้ยอยู่ในแบบ Infinity Wellbeing อะค่ะดีมากเลยก็เลยไปนวดมาวันนี้
อืมอืมยังไม่ได้ส่งเสื้อให้เลยพี่อยู่นี่พี่ก็ยังแบบไม่ได้แบบ
อ๋อเออใช่เสื้อ น่ารักมากเลยอะต้องเอาเป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหมพี่นุ่นต้องใส่เป็นแบบโค้งๆใช่ไหม
คือพี่ชอบ XL แต่ว่าอย่าง
เออแล้วหนูว่าถึง
โมอ่ะโมที่เป็นน้องก๊อตอ่ะใส่
อืม
2XL นางชอบใส่ตัวใหญ่ๆอ่ะอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ หนูแค่ไม่รู้ว่าถ้าเราใส่แบบเป็น L หรือ XL อะตรงไหล่มันจะตกถ้าเกิดสมมติใหญ่ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่รู้ไงว่าควรไซส์ไหนดี
แต่ ว่าไซส์กัน
อืม มาวัด
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ควรละ
สัญญา
ทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะเป็นกำลังใจ ให้นุ่นให้น้องกรีนด้วยนะคะทุกๆคนในเรื่องเลย
สัญญา ขอบคุณ
สัญญาณมันไม่ค่อยดีอ่ะ
แม้สัญญาของพี่นุ่นไม่ค่อยดีใช่ปะ <laughs> ใช่ที่มันหมุนหมุน
ไม่ใช่
พี่นุ่นอยู่กับ
อ่ะกำลังใจให้พวกเราเนอะ
ใช่ขอกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายก่อนคิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกันพี่นุ่นเที่ยวให้สนุกนะคะ
สวย เดี๋ยวนั่งว่ากันเนอะเผื่อว่างเจอกัน
ได้ ได้ค่ะพี่นุ่นบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่มาไลฟ์ด้วยเย้
บ๊าย
ไปแล้ว น่ารักเนอะอุ้ยทุกคน จาก1,000ขึ้นมาบุ๊บ6,000เลยจ้ะ
แล้วก็พักหนึ่ง
รวดเร็วมากแต่ความจริงก็บุ๊บลงลง ตอนนี้พี่นุ่นก็คืออยู่ที่สมุยนะคะ น่าจะไปเที่ยวพักผ่อนอยู่อุ้ยดีใจมากเลยอะวันนี้มาไลฟ์เล่นๆแบบอยากคุยพี่นุ่นก็แบบเข้ามาพี่นุ่นอะพี่จะบอกเลยว่าในละครกับตัวจริงอะ พี่นุ่นไม่เหมือนในละครนะคะ ตัวจริงพี่นุ่นน่ารักมากแบบมาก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 แล้วเขาเข้ากับคนทุกวัยได้แม้กระทั่งกับเรา หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเราเขาก็เข้าได้เขาเข้ากับทุกวัยจริงๆคนที่โตกว่าหรือแบบจะเป็นคุณแม่นะแสดงที่แบบอาวุโสกว่าก็คือเข้าได้กับทุกคน อย่างที่ทุกคนเคยพูดว่าแบบพี่นุ่นเป็นเหมือนแบบเคมีสาธารณะนั่นคือเรื่องจริงนะคะเพราะในชีวิตจริงอ่ะพี่นุ่นเคมีสาธารณะคือเข้าได้กับทุกคนจริงๆแล้วเป็นคนแบบ friendly กับทุกคนน่ารักมากแบบเราหน้าเด็กมากทุกคนดูดิเมื่อกี้ หน้าเด็กกว่าเราอีกอะ <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะหน้าเด็กมากอะหน้าเด็กมากจริงคือหน้าผากฉันก็คือย่นไปแล้วจ้ะแต่พี่นุ่นก็คือยัง ตึงทุกอย่างยังคือแบบ
น้ำพิงทั้งในจอและนอกจอ
จริงก็คือแบบสวยแบบน่ารักคือแบบจิตใจดีทั้งแบบ ทั้งร่างกายและจิตใจจริงๆอ่ะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะอุ้ย
ไม่เหี้ย
พอพี่นุ่นเข้ามาไลฟ์ก็คือคนก็ follow เราเยอะขึ้นมาก อุ้ยดีใจมากเลยจนอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยทุกคน คอมเมนต์อยู่ไหนนะ อยากอ่านคอมเมนต์เรากลับมาคำถามเราก่อนเหมือนเดิมว่าแบบที่เราบอกว่า พรุ่งนี้ มาลุ้นเรตติ้งกันว่าจะได้เท่าไหร่ก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวกินลงรูปเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะมาเล่นกันขำๆสนุกๆว่า ใครได้เท่าไหร่บ้างเนาะเอ้ยใครแบบว่าคิดตัวเลขที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย สำหรับคนที่เราต้องมีรางวัลให้ไหม
ให้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรให้เลยอะ
ร้องเพลงไปเต้นไปเต้นโชว์ไป
เหรอ ต้องเพลงอะไรดีอะ ต้องเพลงอะไรดีอะ
อยากให้ทำอะไรบอก <laughs> บอกสิว่า ถ้าทายถูก ให้ทำอะไรดี request มาให้เขา request มา
มันไม่เหม็นเลยนะเนี่ยเอาจริง
อย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ไม่นึกไม่ออกอะชิงโชคแล้วหนึ่ง <laughs> เอาอะไรดีอะเอาอะไรดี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  เอาอะไรดีเอาอะไรดี ร้องเพลงแล้วกันเนาะร้องเพลง แล้วหนึ่ง ร้องเพลงแล้วกัน มันยังใช้ได้อยู่นะแอม ร้องเพลงแล้วกันค่ะร้องเพลง อยากร้องเพลงนี้
น้องนอนไม่ได้
ร้องเพลงอะไรดีอ่ะทุกคนอยากฟังไหมอ่ะดูแบบมันน่าจะเป็นรางวัลที่แบบว่าไม่เอาไม่อยากฟังปวดหูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเบื่อแล้วปวดหูหรือเปล่าหรือเปล่า
เบื่อแล้ว ร้องเพลงอีกแล้วเงี้ย
ปวดหูหรือเปล่า หรือเปล่า อะไรดีอ่ะโอ้ดิ เหลือ2,000จ้ะ อย่างรวดเร็ว
ถามไปเลยว่าอยากให้ทำอะไร
อยากให้ทำอะไรดีกว่าถ้าเกิดว่ามีคนอ๋อไม่ใช่จะทำอะไรล่ะถ้าคนที่ตอบใกล้เคียงแล้วเขาก็ต้องเราต้องทำให้เขาคนเดียวถูกไหม เออเอาเป็นว่า
ยังมีคนตอบถูกอยู่แล้วแหละเตรียมไว้เลย
<laughs> คือคนตอบถูกมารวมกันตรงนี้เหรอ
ใช่
เอาว่าเราเดากันเล่นๆแล้วกันนะเพราะก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าควรจะทำอะไรดี เฮ้ยทำไมมันไม่มีไอคอมเมนต์แล้วอะหาคอมเมนต์ไม่เจออะ คอมเมนต์อยู่ไหนอะ
มีแต่คน follow แล้วตอนนั้น
แต่มันต้องมีคอมเมนต์สิ มันต้องทำยังไงอะ ผมจะอ่านคอมเมนต์ยังไงคะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ด กด กดปิดยังไงเอ้ยกดเก็บยังไงอะกดเก็บ <laughs> กดเก็บก็คือใช้ภาษาแบบเหมือนไม่ทันแบบ สวัสดีค่ะพี่กีนอยากไลฟ์สดกับพี่กีน เพลงประกอบ
แสดงตลกโชว์
น้องเพลงพิง โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคนเข้ามาใน IG ตั้ง 2,200 เนี่ยว้าว
ไม่ใช่หรอกอยากรับดำอ่ะร้องเพลงพิงไม่ได้ก็ต้องร้องเพลงพัง
<laughs> พังพังปังปัง 6.8 แน่นอนตาตา 6.8 แน่นอนตาตา ใช่ไหมเนาะก็อยากให้กระโดดขึ้นมา6มากเลยค่ะทุกคนอุ้ย อยากให้ได้6มากเลย ถ้าได้6อะก็ดี โอ้ยอยากอ่านคอมเมนต์อะมันไม่มีคอมเมนต์แล้วว่ะเอาเป็นว่าวันนี้มาคอมเมนต์กันต่อโอเคเรื่องของ ปัดแล้วว่ะมันขึ้นเป็น following โอเคโอเคเจอแล้วได้แล้ว เอาเป็นว่าโอเคเรื่องของเรตติ้งเราก็พอรู้แล้วว่าทุกคนเดากันประมาณไหนนะคะคราวนี้เรามาถามกันดีกว่ามาคุยกันเรื่องของละครวันนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนดูแล้วชอบไหมดูแล้วรู้สึกยังไงกับละครทั้งหมดดูแล้วรู้สึกว่าแบบ กับตัวลำนำเองหรือว่า กับบทกับนักแสดงท่านอื่นๆอะไรเงี้ยหรือฉากไหนชอบฉากไหนเป็นพิเศษในวันนี้ไหมคะเลิฟฉากไหนกันบ้าง มาบอกลำนำหน้าหมั่นไส้มากคิดถึงลำนำขอบคุณค่ะ <coughs> ชอบลำนำสนุกมากเอ้ยดีใจอยากว้าไปวันพุธหน้าเลยอุ้ยขอบคุณมากเลยแปลว่าละครต้องสนุกมากทุกคนเลยอยากว้าไปอย่างรวดเร็วใช่ไหม
ใช่ นี่ยังจะทวิตผิดว่าพรุ่งนี้เออไม่ใช่เอาเป็นอาทิตย์หน้า
อดทนรอนะคะทุกคนแล้วก็ดูกันให้จนจบทั้งเรื่องเลยนะคะไปด้วยกันนะคะ
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเรามาไม่มัดจุกแล้ว
<laughs> อาจจะบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยลำนำจะมี develop ในการเติบโตของตัวละครมีการพัฒนาการของตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชอบฉากลำนำกราบเท้าอุ้ยจริงเหรอคะ ดีดีชอบเหมือนกัน
แต่เราอินตั้งแต่แรกเลยฉากที่แบบคานไปกรอบรูปอะอันนั้นอะ
ฉากแรกที่เปิดมาของวันเลยนะคะที่เบรกแรกนะคะที่แบบว่าเหมือนชีวิตพังจากที่เป็นดาราแล้วก็แบบตกกระป๋องทันทีอะไรอย่างเงี้ยเออกินก็ชอบซีนนั้นของตัวเองจริงก็ชอบหลายๆซีนของตัวเองนะแล้วก็ได้เห็นข้อเสียของตัวเองหลายอันเหมือนกันที่แสดงเราจะรู้ตัวเราเองนะเพราะเราเป็นคนถ่ายอะไรเงี้ยก็จะนำไปปรับปรุงเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนสามารถติได้นะติกินมาได้แล้วก็ จะวิจารณ์ก็ได้แบบไหนก็ได้นะก็จะรับฟังค่ะแล้วก็ดูว่าจะนำไปแก้ไขอะไรที่แบบว่าโอเคเหมาะสมก็จะนำไปแก้ไขค่ะ ชอบฉากลำน้ำร้องไห้ในห้อง อินใช่ไหมคะ สงสารเขาเนาะ ชอบตอนแม่กราบใช่ตอนแม่กราบก็อินเหมือนกันแบบขนาดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะแต่นั่งดูก็คือแบบก็ต้องหยิบกระดาษทิชชู่มาเซ็นน้ำมาซับน้ำตานะจ๊ะ
หมดเสร็จ
มาเซ็ต <laughs> ซับกับเช็ดรวมกัน ตั้งแต่ฉายมามีฉากไหนที่ชอบมากที่สุดจริงๆก็ชอบหมดเลยนะคะมันดีไปหมดเลยอะทุกฉากเนี่ยหมายถึงว่าในเชิงของการแสดงนะคะ ลำนำหน้าตบแต่พี่กินน่ารักมีให้รีวิววิธันวาด้วยธันวาเหรอคะก็สามารถไปดูได้ใน MasterChef หรือว่าใน YouTube ทำไหมทันนะคะก็จะได้เห็น character ของธันวานะคะติดตามได้ใน YouTube นะทุกคน ชอบลำนำกอดแม่ร้องไห้หนักมากชอบฉากตอนที่พี่กินกับแม่ค่ะน้ำตาไหลโอ้ยเนาะเนาะจะบอกว่าอีกนักแสดงท่านหนึ่งที่เป็นนักแสดงอาวุโสที่เล่นดีนอกจากจะแบบว่าพี่ดี้พี่ต่ายนะคะอาตู่แล้วเนี่ยก็คือคุณแม่เจี๊ยบที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องทุกคนคุณแม่เจี๊ยบเนี่ยคุณแม่นุ่มเนี่ยแม่นุ่มนะคะแม่นุ่มแม่ของลำนำ 90% ในไลฟ์นี้อยากตบลำนำ <laughs> โบ๊ทจ้ะโบ๊ทก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากตบพี่เหรอจ๊ะ สวัสดีค่ะแสดงดีมากเลยชอบมากค่ะไอ้ขอบคุณค่ะ
ฉันด้วย
ขอชมว่าคุณกินเล่นเก่งมากเลยค่ะทางต่างๆของตัวละครดูเหมือนจริงไปหมดเลยขอบคุณมากค่ะอุ้ยมีคนบอกอยากทุบลำนำให้หลังหัก <laughs> ชอบฉากตบกับศศิค่ะศศิพี่ติ๊บก็เล่นดีมากพี่ติ๊บก็เล่นแบบลายลึกมากเหมือนกัน character คือทุกตัวละครดีหมดอ่ะ
บางทีใจก็แอบสงสารสสีนะอยู่ๆก็เอาหน้าไปจุ่มชักโครกอยู่
ใช่ <laughs> เล่นดีมากค่ะอินตอนเล่นปัทมากับลำนางสุดทั้งคู่ไหนยากกว่ากันคะพี่กีนก็คนละแบบนะคะถ้าณตอนนั้นที่ตอนที่อินเล่นเป็นปัทมาประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะเท่ากับลำนำอะไรเงี้ย ตอนนั้นเหมือนปัทมาเขาก็แบบไม่ด้วยยุคเนาะด้วยละครของปัทมามันเป็นยุคที่เป็นพีเรียด ยุคคือเป็นแบบเหมือนไม่สามารถคิดนอกกรอบได้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนอยู่ในกรอบอยู่ในบ้านครอบครัวที่มีแต่ผู้หญิงมีคุณปู่คนเดียวที่เป็นผู้ชายพอเป็นผู้หญิงในสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรที่ไม่งามได้แต่ว่าณตอนนั้นอะ เรามีใจที่แบบให้ผู้ชายคนนั้นมากในเรื่องก็คือพีเอสกันตพงศ์แต่ไม่สามารถแสดงออกมาได้สิ่งที่ทำได้คือต้องแอบแอบซ่อนๆแล้วพอวันนึงคุณปู่รู้คุณปู่ก็ขังเราไว้เราก็ไม่ยอมอะแต่เราก็ทำได้แค่แบบ มากสุดก็คือแสดงอารมณ์ออกมาอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะทำได้มากกว่านี้หรือถ้าทำก็คือโดนไล่ออกจากบ้านจนสุดท้ายมันเกิดความกดดันเยอะมากจนเป็นบ้าเลยค่ะมันก็จะต่างกันกับของตัวลำนำที่มาที่ไปเหตุจูงใจก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
บ้า
เพราะฉะนั้นความอารมณ์มันก็จะมีอารมณ์ของแต่ละตัวแหละของตัวพัฒนาก็จะมีอารมณ์อีกแบบนึงแต่ก็คืออารมณ์เหมือนกันโกรธเหมือนกันแต่โกรธด้วยเหตุผลอะไรมันก็จะแสดงออกในอีกแบบซึ่งของลำนำก็โกรธเหมือนกันโมโหเหมือนกันน้อยใจเหมือนกันประชดประชันเหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ตอนนี้เดินตลาดได้ปกติไหมคะเดินได้ปกติค่ะทุกคน
วันไหนงานที่ไปเดินตลาดไง
<laughs> เดินได้ปกตินะติดตามแต่เขาไม่กับปูนกินเล่นเก่งมากมีคนบอกขอสามท่าน่ารักน่ารักหน่อยค่ะท่าที่หนึ่ง <laughs> หยอกหยอกท่าที่หนึ่งเอ๊ะอันนี้อุ้ยจักรแลดำมากอ๋อมันเป็นเงา
มันเป็นเงามันเป็นเงา
<laughs> ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ก็คือใต้ตาดำมากว่าไฟอยู่ข้างบนท่าที่สาม พอผ่าน น่ารักไหมไม่รู้เนาะ <laughs> เอ็นดูความมาไลฟ์ ฟินฉากอภรณ์พิงใช่ไหมฉากอภรณ์พิงนี่นั่งดูก็คือแบบ แบบต้องมองแบบ เขานี่แบบหยอดกันตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย ในทวิตเตอร์ก็คือแบบว่าหวานแบบ หมดขึ้นมาก ชอบพี่กินตั้งแต่มายาสีหมูขอบคุณค่ะได้แคปชั่นด้วยวันนี้จากลำคือหนูเลวแต่หนูไม่ได้ร่าน <laughs> ชอบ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 ใช่ไหมคะ แม่ถึงรามจะเลวแต่รามก็ไม่ได้ร่านนะแต่ว่าในทวิตเตอร์มีคนบอกว่าไม่ใช่จ้ะเธอทั้งเลวและร่านนะจ๊ะอย่างเงี้ย <laughs> คืออ่านทั้งอ่านแบบอ่านคอมเมนต์อ่านพวกแบบแคปชั่นในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ตลกดีเนาะโอ้ฮาดีนะแล้วฮาดี มีคนบอกว่าแปลงร่างเป็นลำนำหน่อยค่ะเดี๋ยวค่อยแปลงวันอื่นนะเพราะวันนี้ดึกแล้ว <laughs> พี่กินหน้าเหมือนพี่มิวนิถาและพี่เต๋อโอ้เหรอคะขอบคุณค่ะชอบตั้งแต่คีตาโลกาน่ารักขอบคุณนะคะ น่ารักกว่าลำน้ำเยอะเลยค่ะอ๋อค่ะ เราคนละคนกันนะคะทุกคน ถ้าไปกินอีกเรื่องคือบ่งสบายอู้ขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักค่ะพี่กินดูลำนำรู้สึกยังไงบ้างคะสนุกค่ะนางร้ายอะไรสวยขนาดนี้อุ้ยขอบคุณค่ะ มีแต่คนอยากให้พี่ก๊อตมาไลฟ์ด้วยใช่ใช่ใช่แต่ก๊อตน่าจะแบบ น่าจะติดงานนะคิดว่าเขาน่าจะยุ่งอยู่ติดเขาถ่ายละครเยอะเขาน่าจะเหนื่อยแหละคิดว่าน่าจะพักผ่อนแล้วอะไรเงี้ย เพิ่งดูจบไปเมื่อกี้เลยจ้าหนูด่าพี่ทั้งเรื่องอินกับบทลำนำมากได้ค่ะไม่ติดค่ะ ชอบค่ะแม่หน้าไม่เลวนะคะแม่ จะมีสิ่งที่มันเปลี่ยนเป้าหมายไปที่อำพลไหมคะอ๋อจุดของอำพลเลยไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> เป้าหมายของอำพลเลยไปแล้วค่ะเพราะตอนนี้อำพลรู้ไส้รู้พุงของลำนำไปหมดแล้วนะคะ
ก็ที่ตัวอย่าง spoil มาไง
อ๋อ ก็อาจจะนะคะต้องดูต่อไปค่ะ จะมีผลงานต่อไหมชอบเล่นมีค่ะเดี๋ยวจะมี Club Friday ที่เล่นกับก๊อตนะคะ กำลังจะเริ่มถ่ายเร็วๆนี้ค่ะ หน้าใสมากเลยค่ะพี่กีนแน่นอนค่ะเพราะว่านอกจากหน้าใสแล้วหัวใสด้วยนะคะทุกคน <laughs> ก็กินหน้าเหมือนลำน้ำมากเลยลำน้ำคือหมายถึงลำน้ำที่เป็นแบบลำธารลำอะไรอย่างเงี้ย หยอกหยอก พี่ลองได้สาระดูอีกนิดนึงได้ไหมคะคือดูพลอยใสแล้วมาดูเรื่องนี้คือคนละเรื่องเลยใช่ไหมคะ พลอยสวยไงพลอยสวยกับพลอยซวยอ่ะพลอยซวยอ่ะ
อ๋อพลอยใส พลอยใสพี่แอมพลอยใส
อันนี้อ่ะพลอยใสพี่ก็ไปกับเขาด้วย <laughs> ชีช้ำกะหล่ำพลอยใน Netflix นะคะทุกคนสามารถไปดูได้นะคะยังมีอยู่นะคะใน Netflix อยากจิกหัวแทนคุณพิงมากเลยค่ะแล้วนั้นคุณอาลำนำรักท่านจรินกระเท้าสีดาชอบมากลำนำตัวจริงไม่เห็นดูเลยใช่ลำตัวจริงน่ารักค่ะ ลำนำตัวจริงคือกินคิดถึงบ่วงสบายแก้ลืมความที่พี่เล่นแต่เรื่องไหนก็ไม่น่าโดนตบด้วยเปลือกทุเรียนเท่าลำนำขอบคุณค่ะอุ้ยรอดูพี่กิ่งกับพี่ก๊อตเลยค่ะเอ๊ขอบคุณค่ะ ชอบพี่กินจากอะไรกี้พลอยมากขอบคุณมากเลยค่ะ อิงกับรำรำเลยเล่นจนหน้าตบมากเลย โอเค วันนี้กินอ่านคอมเมนต์เยอะแล้ว เดี๋ยวกินจะออกจากไอจีเดี๋ยวกินต้องไปย้ายไปไลฟ์ใน TikTok แล้วนะคะ ทำงานเยอะไหมทุกคน แบบเราขยันขันแข็งมากในการไลฟ์นะคะ เดี๋ยวมันจะดึกเกินไป โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาไลฟ์มาคุยกันนะคะใน IG แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ มาดูไลฟ์ต่อก็สามารถย้ายไปดูใน TikTok ได้นะคะ ตามไป TikTok ได้นะคะ TikTok อีกนิดนึง ไปทักทายคนใน TikTok หน่อย ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่วันนี้ดูละครกันทสีดาด้วยกันนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกนะคะ แล้วก็อย่าลืม ไปตามใน IG ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์รูปสวยๆกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย Good night นะทุกคน Good night ออกไงนะ